ขอให้ทุกท่านโชคดีและคลิปนี้แนวทางลาวพัฒนาและฮานอยของปู่ศรีสุโธประจำวันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี
เอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยบาดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสืบไว้ให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้าฮักษาเฝ้าฮักษาสัมมาเจ้าเฝ้าฮักษาจังได้มาสืบไว้ยอดหวยไทยพระศาสนา ศาสนายอดหวยไทยพระศาสนาองค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคาเจ้าองค์เทวาเอ่ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยการบูชาครั้งนี้ให้มีได้แม่นกุศลผลบุญให้เฮาเอ่ยให้เป็น